I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
ทนเสียงในหัวไม่ไหวกับเรื่องที่มีชื่อว่า
That Summer
ผมเจอเจ้าชาย บนชายหาด
อืมแล้วไปเจอน้องน้องคนผมสั้นๆนะพระเอกอ่ะ
อ่าวินนี่อ่าวินนี่วินนี่กับสตางค์
อ่า คือแบบ character ใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดูผ่าน
อ่ะ
TikTok มาแล้วก็แบบ
อือฮึ
ลองปะอย่างเงี้ย
ส่วนแชมป์อ่ะเออแชมป์ไปเดินห้างแล้วบังเอิญอ่ะบังเอิญไปเห็น WinnySatang ออกงานพอดี
<laughs> ไอ้
อ่าสีชมพูดำไม่บอกแบรนด์แล้วกันเขาน่าจะรู้กันแหละเกี่ยวกับเกี่ยวกับปาก <laughs> แล้วก็ปรากฏว่าสองหนุ่มมันน่ารักมากแล้ววินนี่ตัวจริงอ่ะคือเขา keep character แบบหน้าจะดูว่าเวียงเวียงเวียงวินวินมึนมึนส่วนสตางค์ก็น่ารักครับก็เอาเป็นว่า
อืม
เดี๋ยวเราสองคนไปทำความรู้จักน้องๆผ่านการเล่นซีรีส์เนาะกันเลยดีกว่าเราไปเริ่มต้นจาก
ไปดู
trailer ก่อนเลยจ้า
ครับ
ถ้าช้าไปขออภัยด้วยนะยังไงฝากแฟนคลับของ WinnySatang มาเม้นบอกกันด้วยนะครับแล้วก็ขายน้องกันด้วยนะครับ
ครับ
ทำไมแกต้องสร้างปัญหาตลอดเลยฮะ แกประชดฉันเหรอ
แล้วแต่แม่เลย
อืม
ยังไงอ่ะผมก็เป็นตัวปัญหาอยู่แล้วนี่
อ๋อเคยเจอเขาคนนี้จำได้แหละ
ฉันจะส่งแกไปอยู่กับน้าแกที่ใต้สักสามเดือนนะ
เป็นนี่ไง
ดาวินก็เรียนจบแล้ว อีกไม่เกินสามเดือน
อืมสตางค์
เราว่าเราจะจัดพิธีมอบตำแหน่งรัชทายาทให้กับดาวินอย่างเป็นทางการ
โอ้พ่อบิ๊ก
แต่ลูกคิดว่าลูกยังอยากเรียนรู้อะไรให้มากกว่านี้
อุ้ยพี่น้ำตาล
การจะปกครองอรันทาไม่ใช่เรื่องง่าย
มาด้วย
คุณเก็บความลับได้ไหมวิกเตอร์
เราโตมาด้วยกันนะดาวิน ไว้ใจผมได้
ยังไงยังไง
ไม่น่าจะได้
เราจะหนีไปเที่ยวเมืองไทย
อ่า โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
Welcome สู่ชีวิตเด็กเกาะเพื่อน ถึงมึงจะเป็นหลานกู
<laughs> แต่หน้าเหวี่ยงมาเลยอ่ะเออแต่เข้านะ
แต่มึงก็ต้องทำงาน กูไม่ให้มึงอยู่สบายๆหรอกนะ เดือนละ summer แน่
เออ
มึงตื่นได้ยัง
อืม
ถ้ามึงตื่นแล้วเก็บอวน โอ้โห
อุ้ยเขาสักด้วยเหรอ
โอ้เจ้าชายมาแล้ว
เฮ้ย
เมื่อกี้นีโอแล้วก็พี่ม่อน
คนไข้พอจำได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะพอจำได้
โอ้
โอ้ยจำไม่ได
ไหมว่ามากับใครห้รือ
คือจำไม่ได้เลยเหรอ
เพราะเป็นเจ้าชายอย่างเงี้ยเห
มาจากที่ไหน
เฮ้ย
รอ
พอจำชื่อตัวเองได้ไหมครับ
ว้า
เราไม่รู้
ย
นายถ้าผมดูแลมันเนี่ยนะ ไม่ใช่ญาติไม่ใช่คนรู้จัก
เขาชื่อริวหรือน้องริวริวนี่แหละ
แล้วถ้าไม่มีคนมาตามหามันน่ะเราไม่ได้ต้องดูแลมันไปตลอดเหรอ
ก็ขอนอนบนเตียงไม่ได้หรอ
ไม่ได้ นอนสองคนน่ะมันอึดอัด มึงไม่สงสารมันหน่อยเหรอ คนจำอะไรไม่ได้ไม่มีที่
อุ้ย
อุ้ย
ไป มึงมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกบ้าง
เลยเหรอ
คุณจะไปไหน
กลับกรุงเทพ
ไม่ได้
เราขอสั่งให้คุณอยู่ที่นี่ มึงเป็นใคร พ่อแม่กูเหรอหรือมึงเป็นเมียกู
ว้า
กูจะรีบทำให้มึงจำได้ไวๆว่ามึงเป็นใคร
นี่มันจำเลยรักวะเนี่ย
กูจะได้หมดภาระสักที โอ๊ย ตั้งแต่
อ๋อนี่เหรอที่เธอชอบ
ใช่ใช่ใช่ใช
เราก็ไม่เจอกันเลย่นะ
ต่อให้หลานไม่ได้มาอยู่ด้วยอะในหัวก็ไม่ได้ทำแบบนี้อยู่ดี ในหัวระวังตัวจะตาย
เออน่ารักดีน่ารักดีคู่นี้ก็น่ารัก
เกาะเราไม่ควรที่จะมีผู้ใหญ่บ้านเป็นต้น
ดักดาน
ไม่คิดเลยเนาะว่าน้าเพ็งกับหมอวุฒิจะเป็นแฟนกัน
ทำไมเขาต้องปิดบังกูด้วยวะ
เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละ
เฮ้ย
โอ้ย moment เกินกูกูก็กระโดดไปหา
นี่มึงรู้ป่ะ ว่าบางทีกูแอบอิจฉามึงนะที่มึงไม่ต้องมีอดีตให้คิดให้จำ
อืม
เหมือนมึงมีโอกาสที่กดปุ่ม restart อะ
ไม่เห็นจะดีเลย เราอยากจำได้มากกว่า
กูยังหวังนะว่าสักวันมันจะมีคนมาตามหามึง
อืม
เราอาจจะต้องเป็นเวฟไปตลอดเลยก็ได้
เฮ้ยน่ารักดีอ่ะ
มันเป็นใครวะ
อืมอืมอืม
ถึงได้เปลี่ยนมึงได้ขนาดนี้เนี่ย
หุยเสียตังค์
ฉวยโอกาสเอาเขามาเป็นแฟนตอนที่เขาจำอะไรไม่ได้เนี่ยระวังไว้เหอะสักวันนะจะมีคนมาทวงคืน
นี่คุณกำลังจะบอกว่าเวฟเป็นเจ้าชายเหรอ มึงเอาใจลงไปแล้วอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
มันตัดยากเว้ย มันไม่ตัดไม่ได้วะ
จะดราม่าไหมเนี่ย
มึงคิดว่าเป็นไปได้เหรอ มึงคนธรรมดาสามัญเขาไม่ถึงเจ้าชายเลยนะเว้ย
อืม
หุย
สุดท้ายอ่ะเรื่องของเรามันก็เป็นได้แค่ความทรงจำช่วงซัมเมอร์เท่านั้นเอง
อ๋อ
อ๋อ
อะไรที่เกิดขึ้นที่นี่มึงก็ทิ้งไว้ที่นี่แหละเมื่อเขาก็อยู่คนละโลกแล้ว
อุ้ยดีอยู่นะ
เวฟอะ เขาไม่มีอะไรต้องเสียเขาไม่มีอดีตให้จำทั้งชีวิตอะเขาก็มีแค่คุณ
ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุดนะ เพราะวันหนึ่งมันจะกลายเป็นความทรงจำที่มีค่าของเรา
อืมน้องเร็วน้องเร็ว
ดิว
อืม อุ้ยตัดดีอ่ะ
ความทรงจำอ่ะ
That Summer
ดิว
มันต้องถูกกระตุ้นด้วยเซนส์ และการสัมผัส
ยังไง
ติดตามชม
อ้าว
โอเค
That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดทุกวันศุกร์เริ่มตอนแรก
โอ้ย
สิบเก้า กันยายนนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
สอง
และรับชมพร้อม
ความรู้สึกเธอก่อนเลยเป็นไงบ้างหลังจากดู trailer ไปเรียบร้อยแล้ว
มันเกินเกินเกินความคาดหมาย
อ่าฮะ
ไม่ไม่ได้คิดว่าแบบ จะน่าดูแบบ
อืมอืม
น่าติดตามหรือว่า
อืมอืมอืม
นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยที่ที่มา มันมาเต็มนะ อันนี้ก็อ่าโอเคเราจะดูนะไม่รู้ตอนนี้กี่ อี พี แล้วนะ
เออฮะอ่าฮะ
ก็เดี๋ยวตามๆกันไปนะทุกคน อยากไปดูน้องริวน้องริวน้องริว
ส่วนแชมป์อ่ะเออเห็นแวบๆแต่ว่ายังไม่ดูเพราะว่ากะว่ามาคุยกับพี่วอก่อนแล้วปรากฏว่าเวลาไม่ตรงกันทันทีเนาะจนมาตรงกันปุ๊บพี่วอบอกว่าเอออยากดูเรื่องนี้เราก็เลยมาดูกันซึ่งเมื่อกี้ชอบว่าภาพอ่าเนื้อเรื่องที่ตัดต่อมามันดูทำให้เราใจเนาะมันทำทำแบบเธอต้องอยู่ดูอ่ะเธอต้องอยู่ดู
กูว่าดราม่ากูว่าดราม่า
เออ มันมันมี part ของเอ่อความน่ารักยังไม่พอช่วงท้ายอาจจะมีดราม่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอเรื่องก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเนาะเจ้าชายมาเจอกับหนุ่ม
เออ
หนุ่มแบบ feel ชาวเกาะอะ
น่าน่าน่าจำมันน่าจำมันก็เอาล่ะ
เออ
ขอต้อนรับเรื่อง That Summer เข้าสู่
ช่อง หกสิบสี่ Million Channel นะครับ
Channel
แล้วก็
โอเค
แฟนคลับของน้องวินนี่กับสตังค์นะครับ ด้อมชื่ออะไรบอกกันหน่อยแล้วก็
อืม
มีอะไรมาขายขายหน่อย
ม่อนกะริวด้วยม่อนกะริวด้วย
มันกระริวแล้วก็มีน้องมิ้นกับพี่น้ำตาลด้วยเมื่อกี้เนาะโห
มากันเยอะอยู่นะมากันเยอะอยู่โอเค
มากันเยอะนีโอด้วยเออมากันเยอะมากันเยอะก็ยังไงฝากช่องพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไม่ให้เสียเวลาเลยไปดู
อ่า
อี พี หนึ่งพร้อมกันเธอ เมื่อกี้เธอประทับใจใครเป็นพิเศษเธอบอกอีกสิ <laughs> ฉันเดาเลยฉันเดาละคุณหมอเหรอ
น้องริว
คุณหมอ
น้องริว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 
คุณหมอริวคุณหมอริวคุณหมอริวส่วนแชมป์ก็ สะดุดกับความวีนเวียง
ของ
ของวินนี่
ไอ้ยะ
<laughs> เออมันมันมีความแบบว่าคิดสมัยก่อนนะถ้าเป็นละครสมัยพวกเราอะจำเลยรักอะไรอย่างเงี้ยเออตบจูบตบจูบเกาะสวัสดหาดสวรรค์อะไรอย่างงี้
อื ม อะไรอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ไปดูกันเลยจ้า
ไปดูกันครับ
มันไปตลอดเหรอ
ก็ขอนอนบนเตียงไม่ได้หรอ
ไม่ได้นอนสองคนมันอึดอัดมึงไม่สงสารมันหน่อยเหรอคนจำอะไรไม่ได้ไม่มีที่ไปมึงมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกบ้าง
คุณจะไปไหน
กลับกรุงเทพ
ไม่ได้เราขอสั่งให้คุณอยู่ที่นี่
มึงเป็นใครพ่อแม่กูเหรอหรือมึงเป็นเมียกู กูจะรีบทำให้มึงจำได้ไวๆว่ามึงเป็นใคร กูจะได้หมดภาระสักที โอ๊ย ตั้งแต่ไอราวามาอยู่บ้านน่ะเราก็ไม่เจอกันเลยนะ
ต่อให้หลานไม่ได้มาอยู่ด้วยอะในหัวก็ไม่ได้ทำแบบนี้อยู่ดีในหัวระวังตัวจะตาย
เกาะเราไม่ควรที่จะมีผู้ใหญ่บ้านเป็นตุ๊ด
ดักดาน
ไม่คิดเลยเนาะ ว่าน้าเพ็งกับหมอวุฒิจะเป็นแฟนกัน
ทำไมเขาต้องปิดบังกูด้วยวะ
เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละ
เฮ้ย อุ้ย